เค็มมาก รีวิวปลาร้าบองของแม่แบบไม่อวย แม่อยากให้รีวิวให้หน่อย นี่ ปึ้ง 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 ลองชิมว่าเป็นยังไง เค็ม แม่ทำไมมันเค็มขนาดเนี้ย แม่บอกว่าปลาร้าบองก็ต้องเค็ม งง เผ็ดมาก กินกับข้าว อุ๊ย กินกับข้าวแล้วแบบกำลังดี อร่อยมากอ่ะ มีความเค็ม แล้วก็นัวๆ หอมปลาร้ามาก นี่ว่าตอนแรกมันเค็มนะ แต่พอกินไปกินมาแม่งอร่อยเฉยว่ะ แม่ เดี๋ยวทำขายเลย อร่อยจริง แม่บอกว่ากินกับส้มมันจะอร่อยเว้ย โดนหลอกแล้วเรา ปากโคตรเหม็นเลยอะ
ไปเจอน้ำยาบ้วนปากอันนี้มาเว้ย JUUPJUP ซองเล็กพกง่าย
กล่องนึงมันมี 10 ซอง อันนี้พกง่ายมาก แค่ฉีกแล้วกลั้วปาก 30 วิก็คือจบ มึงอันนี้ดีจริง มันไม่แสบปาก หอมมาก
เอ้า ลองกดเล่นๆ ไม่คิดว่ามันจะดีจริงว่ะ มันครบจบปากไม่เหม็น ที่สำคัญคือราคาถูกมาก แค่หลักสิบ ไปหาลองกดตะกร้าด่วนๆ